คัมภีร์วิถีเซียน ภาคอาณาจักรทวยเทพ ตอนที่สิบสาม โม่กวง หานลี่เฝ้าดูอาการของหลิวเล่อเอ๋อจนกระทั่งลมหายใจของนางคงที่สม่ำเสมอแล้ว จึงนั่งลงขัดสมาธิที่พื้น เขาล้วงมือเข้าไปในอกเสื้อหลังจากคลำหาอยู่ครู่หนึ่งจึงหยิบเครื่องประดับที่ห้อยคอตนเองออกมา นั่นคือขวดกลมคอเรียวสูงสีเขียวอ่อนขวดหนึ่ง บนขวดน้อยมีลวดลายคล้ายใบไม้เสียเขียเข้มกระจายอยู่ทั่วขวดดูอ่อนช้อยงดงามและสมจริงราวกับมีชีวิต หานลี่ใช้นิ้วลูบคลำไปตามลวดลายบนขวดอย่างแผ่วเบาสัมผัสที่คุ้นเคยทำให้จิตใจของบุรุษหนุ่มล่องลอยไป หลังจากตกอยู่ในภวังค์มาเป็นเวลานานสีหน้าของหานลี่พลันแปรเปลี่ยนไปวางขวดน้อยลงพร้อมกับพูดพึมพำด้วยเสียงต่ำ โม่กวง ความเงียบงันพลันแผ่คลุมไปทั่วไร้ซึ่งสำเนียงและการเคลื่อนไหวใดๆมีเพียงเสียงพึมพำของหานลี่ที่ดังสะท้อนอยู่ในถ้ำหลังจากนั้นไม่นานเงาที่สะท้อนอยู่เบื้องหน้าพลันบิดเบี้ยวส่ายไหวไปมาและยืดยาวขึ้นเล็กน้อย ฟุบ เงามืดดำร่างหนึ่งค่อยๆแยกตัวออกมาจากเงาของหานลี่แล้วลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆเงาร่างนั้นสวมชุดสีดำผิวดำเข้มราวกับน้ำหมึกรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับหานลี่ผมดำแผ่สยายยุ่งเหยิงมีกลิ่นอายของความเน่าเปื่อยผุพังยากแก่การอธิบายแผ่เจือจางออกมาจากเงาร่างนั้น เงาร่างนั้นจ้องมองไปที่หานลี่พลันกล่าวออกมา สหายนักพรตหานนานแล้วที่ไม่ได้พบกัน หานลี่ขมวดคิ้วถามด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก โม่กวงที่แท้แล้วเกิดเรื่องอันใดขึ้นเหตุใดท่านถึงได้กลายเป็นเช่นนี้ โม่กวงตอบกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบราวกับละเมอ ข้าไม่รู้ข้าเองก็ได้สติตื่นขึ้นมาก่อนหน้าท่านไม่นานตอนที่ได้สติตื่นขึ้นมาข้าก็พบว่าปราณวิญญาณของตนเองได้สูญสลายไปจนเกือบหมดมีเพียงเสี้ยววิญญาณหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ เป็นเพราะพันธสัญญามารสวรรค์ที่ได้ทำไว้กับท่านข้าจึงสามารถซ่อนตัวอยู่ในเงาของท่านได้หากท่านไม่ได้เรียกหรือมีผู้ใดทำร้ายท่านข้าก็ไม่อาจปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนด้วยตนเองได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหานลี่จึงถามออกมา ท่านจำเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะหลับไหลได้หรือไม่เมื่อไม่นานมานี้เกิดเรื่องอันใดขึ้น โม่กวงตอบคำถามด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ข้าจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนท่านโบยบินขึ้นสู่แดนเซียนได้ทั้งหมด แต่หลังจากท่านมาถึงแดนเซียนแล้วข้าจำได้เพียงแค่ว่าท่านไปจากแท่นเฟยเซียนแล้วร่วมเดินทางไปกับเซียนเหรินท่านหนึ่งนามว่าเกาเซิงแต่เรื่องราวหลังจากนั้นข้าล้วนจำอันใดไม่ได้เลยแม้แต่น้อย แววตาของหานลี่สั่นไหววูบหนึ่ง เป็นเช่นที่คิดไว้จริงๆความทรงจำทั้งของข้าและของท่านต่างหยุดอยู่เพียงช่วงเวลาที่ออกจากแท่นเฟยเซียน ดูเหมือนว่าหากต้องการทำความเข้าใจถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคงต้องไปเสาะหาเกาเซิงก่อนเป็นอันดับแรก แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของพวกเราก็ค่อนข้างประหลาดนักตามข่าวสารที่ได้รับจากการค้นวิญญาณเมื่อครู่นี้ ขณะนี้พวกเราไม่เพียงแต่กำลังอยู่ที่โลกเบื้องล่างแห่งหนึ่งในสังกัดแดนเซียนเป่ยหมิงนามว่าหลิงหวนเท่านั้นแต่ยังเป็นช่วงเวลาอีกสามร้อยปีต่อมา พวกเราทั้งสองต่างสูญเสียความทรงจำไปถึงสามร้อยปี โม่กวงพูดด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ช่างโชคร้ายเสียจริงๆไม่ทราบว่าสหายท่านมีความคิดเห็นเช่นไร หานลี่เลิกคิ้วขึ้นและถามกลับ แม้ว่าท่านจะเหลือเพียงเสี้ยววิญญาณแต่ถึงอย่างไรเดิมทีท่านก็เป็นมารสวรรค์น่าจะมีพลังเทพหลงเหลืออยู่บ้างใช่หรือไม่ โม่กวงตอบกลับด้วยน้ำเสียงขมขื่น พลังเทพของข้าสูญสลายไป แปดถึงเก้า ในสิบส่วน ส่วนพลังปราณของข้าก็เหลืออยู่เพียง สองสาม ส่วนสามารถไล่เวทระดับต่ำได้เท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้หานลี่ก็ขมวดคิ้วจากนั้นจึงผงกศีรษะเล็กน้อย อืมนี่ยังดีกว่าที่ข้าคาดคิดไว้มากนักแต่สภาพของข้ากลับไม่ได้ดีไปกว่าท่านสักเท่าใด ข้าเพิ่งตรวจสอบตนเองและพบว่าไม่เพียงแต่ตัวข้าจะสูญเสียอาวุธเวทและโอสถปราณไปทั้งหมดพลังปราณก็หลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิด ปราณวิญญาณและร่างกายของข้าล้วนได้รับบาดเจ็บสาหัสปราณวิญญาณเหลือเพียงหนึ่งในสิบส่วน ยังโชคดีที่ข้าได้สติตื่นขึ้นมาแล้วขอเพียงเสาะหาโอสถฟื้นฟูปราณวิญญาณได้พบก็สมควรฟื้นฟูได้ในเร็ววัน นอกจากนี้แม้ว่าข้าจะสัมผัสได้ถึงการคงอยู่ของนักพรตปูและราชันด้วงทองตามพันธสัญญาที่มีต่อกันแต่ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองอยู่ที่ใดคงทำได้เพียงพยายามตามหาพวกเขาทั้งสองในภายหลังแล้ว โม่กวงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงแสดงความคิดเห็นออกมา หากดูจากสภาพการในตอนนี้สหายนักพรตท่านกำลังประสบปัญหาใหญ่หลวงอย่างแท้จริงหากท่านต้องการสอหาเกาเซิงท่านก็ต้องกลับไปที่แดนเซียนเป่ยหมิงให้ได้ก่อน หากข้าจำไม่ผิดแล้วหลักก็แม้ว่าการโบยบินจากโลกเบื้องล่างสู่แดนเซียนจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า แต่นอกเหนือจากต้องได้รับพลังหนุนส่งจากแท่นเฟยเซียนแล้วยังต้องมีพลังปราณสูงส่งถึงจะสามารถทะลวงฝ่าปราการป้องกันขึ้นสู่แดนเซียนได้ หานลี่ตอบกลับด้วยสีหน้าสงบเยือกเย็นน้ำเสียงเรียบเรื่อยไม่อาจคาดเดาอารมณ์ได้ เรื่องกลับไปแดนเซียนยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนในตอนนี้ยังมีเวลาให้ขบคิดพิจารณาถึงเรื่องนี้อย่างรอบคอบ แต่ข้ามั่นใจได้อย่างหนึ่งไม่ว่าผู้ใดที่ทำให้ข้าหานลี่ต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ข้าต้องคุยกับคนผู้นั้นให้ดีๆหลังจากที่ข้าได้กลับไปแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้โม่กวงจึงไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาอีก โม่กวงท่านยังคงยินดีที่จะติดตามข้าหานลี่ต่อไปหรือไม่ อย่างที่ท่านเห็นสภาพของข้าในตอนนี้ไม่ต่างอันใดกับเศษสวะไร้ค่าหากท่านอยากจากไปหลักก็ข้าก็จะไม่รั้งท่านไว้ สหายนักพรตหานท่านกำลังทดสอบข้าอยู่หรือแม้ว่าข้าจะเป็นเพียงเศษเสี้ยววิญญาณที่มีปราณวิญญาณไม่สมบูรณ์แต่พันธสัญญามารสวรรค์ยังคงมีผลผูกพันอยู่จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะขัดขืนต่อต้านพลังแห่งพันธสัญญา ยิ่งสภาพของข้าในตอนนี้หากข้าปลีกตัวจากไปแล้วล่ะก็เกรงว่าอาจจะตกอยู่ในอันตรายมากยิ่งกว่า เมื่อหานลี่ได้ยินดังนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ดีในเมื่อท่านพูดเช่นนี้ข้าก็ไม่มีทางปฏิบัติต่อท่านอย่างไม่เป็นธรรมยามใดที่พลังปราณของข้าฟื้นคืนกลับมาแล้วข้าต้องช่วยท่านเติมเต็มปราณวิญญาณและฟื้นฟูพลังเทพของท่านให้กลับคืนมาทั้งหมดให้จงได้ ในตอนนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือรวบรวมข้อมูลและทรัพยากรบางอย่างของโลกแห่งนี้เพื่อดูว่าจะสามารถฟื้นฟูพลังปราณในกาลก่อนของข้าให้คืนกลับมาได้หรือไม่ ทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับเจตจำนงของสหายนักพรตหารตอนนี้ข้าไม่ควรปรากฏตัวออกมานานเกินไปดังนั้นข้าจะกลับเข้าไปบำเพ็ญเพียรก่อน โม่กวงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบจากนั้นร่างก็พลันพร่าเลือนกลายเป็นหมอกดำพุ่งเข้าหาเงาของหานลี่บนพื้นกลมกลืนหายไปอย่างรวดเร็ว หานลี่ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่หลังจากมองดูหลิวเล่อเอ๋อที่ยังคงหมดสติอยู่ครู่หนึ่งจึงค่อยหลับตาลงทำสมาธิฟื้นฟูลมปราณ หลังจากผ่านไปครึ่งวันหลิวเล่อเอ๋อก็ได้สติฟื้นขึ้นมาเมื่อนางลืมตาขึ้นจึงเห็นว่าหานลี่กำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ข้างกาย ส่วนไปสือเจินเหรินที่มีจิตคิดร้ายต่อพวกนางก่อนหน้านี้กำลังยืนมองอยู่ด้านข้างด้วยสีหน้าระแวดระวัง ในเวลาใกล้เคียงกันหานลี่พลันลืมตาขึ้นพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม เจ้าฟื้นแล้ว หลิวเล่อเอ๋อได้ยินดังนั้นร่างพลันแข็งทื่อทันทีพลางจ้องมองไปที่ดวงตาทั้งคู่ของหานลี่ด้วยแววตาซับซ้อน จากนั้นไม่นานก็พูดขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา พี่สือโถท่านอาการป่วยของท่านหายดีแล้ว หานลี่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เล่อเอ๋อข้ามีนามว่าหานลี่จากนี้ต่อไปเจ้าเรียกข้าว่าพี่ใหญ่หานก็ได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิวเล่อเอ๋ออดรู้สึกโศกเศร้าในใจไม่ได้สีหน้าแววตาแปรเปลี่ยนไปมา จากนั้นจึงเอ่ยเรียกออกมาอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก หานพี่ใหญ่หานอ บุรุษหนุ่มตรงหน้านางในตอนนี้ดูแปลกหน้าอย่างยิ่งสำหรับนาง หานลี่มองเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดบนใบหน้าของหลิวเล่อเอ๋อจึงอดเผยอยิ้มออกมาไม่ได้ เจ้าวางใจเถอะแม้ว่าข้าจะฟื้นตื่นคืนสติกลับมาแล้วแต่ข้ายังจำช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้อย่างชัดเจนข้ายังคงเป็นพี่สือโถของเจ้าตลอดไปไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หลิวเล่อเอ๋อได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกดีใจมากนางเรียกพี่สือโถด้วยน้ำตาคลอเบ้าจากนั้นจึงกระโจนเข้าสู่อ้อมแขนของหานลี่อย่างควบคุมตนเองไม่ได้ หานลี่ลูบศีรษะของหลิวเล่อเอ๋อเบาๆอย่างนุ่มนวลอ่อนโยน ข้ารู้ว่าเจ้ามีคำถามมากมายที่อยากสอบถามแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาอธิบายเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมข้าจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดแก่เจ้าอย่างแน่นอน หลิวเล่อเอ๋อพยักหน้าอย่างรู้ความไม่ได้เอ่ยถามอันใดออกมา แต่ยามที่นางเหลือบมองไปที่ไปสือจินเหรินที่ยืนอยู่ด้านข้างด้วยสีหน้าตื่นเต้นวุ่นวายใจอย่างยิ่งสีหน้าของนางจึงเผยความประหลาดใจสงสัยออกมา จบตอนที่สิบสาม